นี่มาแล้วมาแล้ว ปลาพวงครับปลาพวง
หวานมากไอ้แสบวิ่ง เอาเพิ่มเปล่า
พอแล้วครับ
อันนี้
ก็อันนั้นห้าสิบตัวก็ร้อยยี่สิบห้าอันนี้เก้าสิบ
กุ้งเป็นครับกุ้งเป็น
อันนี้ตัวสามบาททำไม
นี่ครับผมกุ้งเป็นครับ ใต้สะพานบางปะกงนะครับผมสนใจมาเลยครับใต้สะพานบางปะกงนะครับผม ไปครับ
ที่เรามากินนี่
ครับสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะลอยแล้วละครับ เราก็จะได้พาลงเรือแล้วก็ข้ามฟากไปที่เกาะสีชังนะครับผม สวยงามครับผมตอนเช้าครับตอนเช้า สวยมากเลย ตอนนั้นนักตกปลาก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็เอารถ เข้ามาแล้วก็เอาของมาลงก่อนแล้วก็จะออกไปนะครับผม จะไปจอดข้างนอก
นี่ซื้อตัวตรงนี้
คุณครับ อันนี้อันนี้ตายไป จะจะใกล้จะหมดแล้วครับ นั่งข้างหน้านี้ก็ได้มั้ย
มา
มา
โอเค ก็มาอยู่ตรงนี้ดีกว่ามันเดี๋ยวพูดดัง
ถ้าถ่ายใกล้ๆหน่อยมันไม่ได้ยินเสียง ยอด สวัสดีครับผม NIK Fishing ครับผม วันนี้ เราจะออกไปสู่หมายนอกครับผมไม่รู้หมายไหนนะครับไถเดี๋ยวไถพาไปนะ วันนี้ออกจากเกาะ เกาะสามครับ ไถพาไปครับ ทางจีนไปครับตอนนี้ เป็นที่นำมาก็ตายเรียบร้อยครับผมไม่เหลือ ถ้าใครสนใจเรือนะครับสายแจ้งนะครับเนี่ยสายแจ้งสีชังนะครับ เกาะขาม ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ เราไปชมกันเลยว่ามีไหมที่ไหน ไปครับ ลอกไปไหนหมดเนี่ยล้างอีกแล้ว ส่งล้างอีกแล้ว <laughs> ผมมาทีไรส่งลอกล้างตลอดเลย <laughs> ว่าจะมาอาศัยลอกสักหน่อย <laughs> เอ้ครับสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งไอ้ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับไต่แจ้งครับ ไต่แจ้งสีชังเกาะขามนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ช่องทางไว้ให้ติดต่อนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย นะครับ สุดยอดแล้วครับไต่คนนี้บอกเลย พาเข้าหมายนี่ เร็วครับนี่เป็นเรืออันนี้ก็ไวในระดับหนึ่งนะครับเข้าหมาย
ไปล่อไอ้สามบล็อก เอาเหยื่อแล้วก็วิ่งพอสายแล้วก็จ่อยสาก จ่อยทอดหมดครับ ขายเหยื่อไว้ไอ้ลงไอ้กูแม่งตาย
เข้าหมายครับเข้าหมาย
อาหารที่เนี่ย นี่ แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้เป็นปลาอะไรส่วนมาก
พวกอะไร พวกนี้เหรอ
ประมง
ช่วงนี้ก็มีพวกประมงไอ้ชอบไอ้โฉมไม่อยู่แต่ว่า ไอ้สับเยอะมันจะแรงหน่อยเข้าแล้ว
อันนี้เราจะไป ไปไหนกัน
อ่าตก ตกเรือร้อยซีก่อน
เดินไปส่งเหยื่อลอยอินทรีนะครับ อันนี้อันนี้กอไผ่นะ
อ่าทางข้าว
กอไผ่
ทางผ่านอยู่แค่นี้ไม่เห็นผ่านไม่อยู่
อ๋ออยู่นู่น ผมนึกว่าอยู่ตรงนี้ หน้าเลยครับอันนี้ ลอยสายนะครับลอยสาย
ดัง
ลอยสายหน้าดินครับผมนี่ครับ รักทุเลหน่อยครับผม ประมาณสักเมตร ก็เบ็ดยาวประมาณครึ่งเมตร นี่หน้าดิน
เราไปหาเหยื่ออะไรนะสาบบ๊อบ
เดี๋ยวไปโศกเดี๋ยวไปโศกลูกปลาครับ ไปโศกลูกปลาไว้ลอยสายนะครับปลาเล็ก ครับไหนกำลังมาเข้าหมายอยู่ครับ เดี๋ยวไปคอยรับชมกันครับผม
เบ็ดเบอร์อะไร
นี่ผมใช้เป็นเบอร์สิบห้า สี่ห้า อันนี้จะเป็นส้มลีดครับผมข้างบนก็เป็นสายเนม สามสิบปอนด์ครับที
ตะกั่ว ตะกั่ว
เดี๋ยวครับ ครับถึงหมายแล้วครับผม เดี๋ยวมาลงกันเลยครับว่า จะมีอะไร เรามาส่งปลาเล็กก่อนครับวันนี้ ทุลักทุเลหน่อยนึง
โดนแล้วเธอ โดนแล้วนะเนี่ยจะมาขอเยอะเลย
นี่สูบปลาเล็กครับใช้เป็น
มาแล้ว
เอ่อซาบิกิ
ไม่หาไม่ดี
บางที่ก็เรียกเรียกชักงง บางที่ก็เรียกสาวขน
อ้าวไม่โดน
ดีไหม
ไม่อยู่
เอาเจอกันเจอกัน อ้อ
เรื่องขอเปลือกเลย
อ่ะ ลงไปชมกันครับ ไหนอะ <laughs> ไม่ไหนหมดแล้ว อืม
หลังข้างๆเลยไม่ต้องรู้
อยู่ไหม อยู่ไหม
แล้วอ่ะ เอาได้ตัวเดียวหลุดเฉย
เออ นั่นแหละเอาใส่ถังใส่ถัง มาแล้วครับ <laughs>
ของบอกอีกอันหน่อยดิของนี้ไม่ได้อ่ะระวังหน้า เอาแล้วทีเนี้ยเสร็จ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระวัง เออ อี
ใกล้คนตกปลา
เนี่ยวนอยู่เนี่ย ปกติหายากไหมนะแจ้ง ปกติหายากไหม ก็พอได้
ระวังสายนะ โอ้สายเนี่ยมันจะพันกับร่วงเนี่ย โดขึ้นมาหย่อนหน่อยก่อน นี่ยังไม่ถึงคิวเลย
วางพันกันเลย
เอาละครับเดี๋ยวผมขอให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวหาเหยื่อก่อนนะครับ มาครับถึงหมายแล้ว ลงเบ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวมาลอยสายครับสายเหยื่อสด นี่ก็จะเป็น พวกโฉมพวกอะไรนั่นแหละ เหยื่อก็เป็น หมึกสายครับผมเหยื่อหมึกสายใช้เหยื่อหมึกสายนะครับ
คลิปนี้ผมไม่สามารถตัดต่อคลิปได้ยาวต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วผมจะแบ่งเป็นสอง อี พี แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี ที่สอง คอยติดตาม รับชมและให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ